นี่นะคะ วันนี้โค้ชน้ำค้างมาปฏิบัติธรรมที่วัด ป่าดงมะไฟ3วันนะคะจันทร์อังคารพุธนะคะ ก็ได้พาน้องโยเกิร์ตมาด้วย เราเพิ่งจะเสร็จจากการไป เดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธินะคะ แล้วก็นอนสมาธิเนาะทำทั้ง3อย่างครบเลย3อิริยาบถ คะ เขาได้ค่ะ
เด็กน้อยที่อิ่มแล้วเนาะ
<laughs> เด็กไม่กินข้าวเที่ยงนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้รับศีลแปด ถ้าเรารับแล้วเราก็จะไม่กินข้าวเย็น นี่นะคะ ก็เลยพาเด็กมากินข้าวก่อน เพราะเราจะต้อง วันนี้ต้องสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอีกรอบนะคะ ดอกไม้ที่หน้าบ้านสวยมากเลยนะคะ เนี่ย สวยมากเลยโยเกิร์ตคะ ดอกไม้สวยจังเลยเนาะ สวยจังเลยนะคะ ให้ดูรอบๆค่ะ อย่าเสียงดังนะคะ คนอื่นพักผ่อนนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ รอบๆวัด ค่ะ ช่วงนี้ ปกติอากาศจะเย็นนะคะ แต่ว่าวันนี้เริ่มร้อนนะคะ คุณแม่ยุพินที่ดูแลวัดอยู่นะคะ ท่านบอกว่า เริ่มร้อนเนี่ย <laughs> ผลหมากรากไม้ก็ออกดอกออกผลนะคะ สวยงาม นี่นะคะ เราพักอยู่บ้านนี้นะคะ กุฏิสุพรรณสิรินะคะ ห้องพักของเรานะคะ นอนกัน4คนนะคืนนี้ห้องนี้ ปกติถ้าคนมาเยอะๆก็จะนอนเต็มเลยนะคะ เพราะว่ามาทุกปี ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ที่ตากผ้า กินน้ำ อะไรปั่นนะเมื่อกี้
ปานะ
น้ำฝรั่ง
ว่า น้ำที่น้ำพันวะ
น้ำฝรั่งปั่น ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็กล้วยลูกนึงอิ่มเลย บรรยากาศรอบๆร่มรื่นมากเลย อันนี้มอนเบอรี่ ยังไม่เป็นลูก ต้นกล้วย โอ้ย อากาศดีจังเลย แต่มันร้อนไปนิดนึงเนาะ ช่วงนี้ร้อน ถึงเวลาทำวัดเย็นแล้วนะคะ เด็กๆก็จะไปทำวัดเย็นกันแล้ว เด็กๆก็จะเดินไปที่กุฏิ เพื่อทำวัดเย็นกันนะคะ
บังคับอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ชอบบังคับ แม่ก็ไม่ได้บังคับนี่ลูกหนูก็บอกว่า หนูไม่อยากกินหนูไม่หิวหนูก็บอกมาตรงๆ
ไปค่ะ
ดอกไม้สวยค่ะ
พระอาจารย์มาก่อน
ของภัยให้เราอยู่รอดปลอดภัย และก็จะช่วยเสริมช่วยหนุน ส่งผลให้ชีวิตของเราพบกับความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
เหนื่อยไหมลูก จังเลยคุณยาย
เหนื่อยก็ต้องหายใจด้วยค่ะ
ยังไม่เหนื่อยเลยไหมคุณยายยังเก่งจังเลยพวกหนูต้องเก่ง
เหมือนกันแหละเหนื่อย วิ่งเลย
โยเกิร์ตคะ ไหนดูสิกินน้ำบ่อยๆนะคะไปเดิน ปากจะได้ไม่แห้ง
ทุกคน ขอไปดูปลา
ปากแตก
ปากแตกมันแก่เลย
ปากแห้ง กำลังจะไปกินน้ำปานะกันนะคะ เราทำความสะอาด ที่ ตรงโบสถ์ที่เรานั่งทำสมาธิ กวาดถูเสร็จแล้วเราก็ไปกินน้ำปานะแล้วก็จะไปอาบน้ำวันนี้จะไปสวดมนต์ตอนเย็นอีก
ยังอ่ะเขาเอิ้น
ฮอลแลนด์
ฮอนเล่น ฮอนเล่นฮอนเล่น
อยู่ฮอลแลนด์
ปลูกเฮิมปลูกฮอนเล่น
เห็นกระชายเห็นยังกินนะยังเฮ็ดกระปุ่นบ่
เพิ่นสิพัด
เด้
ชา
ผัดชาปลาดอลลี่ นี่ขาหมู ไอ้ข้าวขาหมูมัน
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปอาบน้ำแล้วเราไปสวดมนต์ต่อ
สวดมนต์ต่อโอ้โหสวดมนต์นานมาก
หนูบอกว่าหนูเตรียมพร้อมไงสวดมนต์นานมาก หนูบอกแม่ว่าหนูเตรียมพร้อมไงสวดมนต์นาน
ก็เตรียมพร้อมนั่นแหละ
โอเคไป
ว้าวอ่ะ
อิหยังก่อนล่ะ ซื้อมันวางไหนก่อน เดี๋ยวค่ะ อยากอิหยังก่อน อาบน้ำ
ร้อนอะไร
รู้ไหมตัวอะไรร้องอยู่เนี่ย รู้ไหมตัวอะไรร้องอยู่ จักจั่นพันร้อง เคยเห็นตัวจักจั่นไหมลูก ตัวเล็กๆมีปีกด้วย
วันที่3แล้วค่ะ โยเกิร์ตคะ วันนี้โยเกิร์ตก็จะไปปฏิบัติธรรมไป นอนสมาธินั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมอีกรอบ
ไม่ใช่นอนแม่
นอนสิเมื่อวานมีสามอย่างค่ะ แล้วโยเกิร์ตก็จะลาศีลแปดแล้วนะคะ วันนี้ โยเกิร์ต หลับเหรอคะลูก กราบพระก่อนค่ะกราบพระนั่งท่าเทพธิดาแล้วก็กราบพระค่ะ หนูนอนหลับเหรอคะ หนูเผลอนอน <laughs> นอนได้ค่ะ